ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจาก Doctor's Mine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมนะครับ
ครับ
ครับ ครับผม
เป็นไงพูดถึงความรู้สึกที่แบบว่าเราได้เป็นตัวแทน brand ambassador ของกิจกรรมครั้งนี้
ครับ
ครับต้องบอกเลยว่าพวกเราเป็นเกียรติมาก
อืม
ๆ แล้วก็ภูมิใจมาก
ครับพี่
ๆ ครับ ที่ได้มีโอกาสร่วมโครงการนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่พวกเราแทบจะทุกคนเลยที่เติบโตมากับกีฬาครับผมก็พอเราได้เป็น
อืม ครับ
Ambassador เนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นถึงแม้จะชื่อว่าเป็น
ครับ
Ambassador แต่ว่าเราก็
อืม
ครับพี่
ยังเป็นจุดเล็ก
ครับ
อืม
ๆจุดหนึ่งที่ทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
อืม
ครับ
ครับผม
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราจะได้แบบมีส่วนร่วมยังไงในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ของ SEA Games
ครับก็จริงๆแล้วมันเริ่มจากไม่ใช่แค่เราเป็นส่วนร่วมครับจริงๆทุกคนจะได้เป็นส่วนร่วมกับเราตั้งแต่การแยกขยะครับได้รับ
ครับ
ใช่ครับ
ถุงขยะการแยกขยะนะครับแล้วก็ส่งขยะต่อให้กับสมาคมซาเล้งครับหรือว่าร้านรับซื้อของเก่านะครับที่สำคัญขยะเหล่านั้นนะครับก็เป็นไม่ว่าจะเป็นขยะอินทรีย์ก็สามารถนำกลับมาทำเป็นปุ๋ยได้
ถูก
อืม
ทำกับพลังงานชีวภาพได้หรือแม้กระทั่งน้ำหมักครับแล้วก็ที่สำคัญขยะเหล่านั้นสามารถที่จะเป็นเคลมเป็นคาร์บอนเครดิตได้ด้วยครับ
ต้องครับ ใช
ซึ่ง่มันก็สามารถที่จะลดภาวะแก๊สเรือนกระจกได้ครับ
ถูกต้องครับ
จริงๆเรารู้สึกแบบเป็นเกียรติมากที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
เพราะว่าการกระทำเล็กๆของพวกเราอ่ะมันสร้างความหมายอันยิ่งใหญ่มากๆครับ มันเลยทำให้ SEA Games สองพันยี่สิบห้า ของเรานะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการแข่งขันที่ยั่งยืนแล้วก็มั่นคงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับ
ครับ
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 อ่ะเรียกได้ว่า SEA Games ครั้งนี้เราจะเห็นแบบหกหนุ่มไปแบบทำกิจกรรมในการช่วย
ครับ
แบบผู้ที่มาร่วมชมผู้มาทำกิจกรรมอย่างนี้ในงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ครับผม
ครับผม
ครับก็
อืม
ต้องบอกก่อนเลยว่าเอ่อที่ส่วนที่พวกเราเห็นมากันแบบเยอะๆเลยก็คือเวลาเราจัดงานแข่งกีฬาใหญ่ๆหรือ
ครับ ครับผม อืม
ครับพี่
ว่าที่มีคนมาเข้าร่วมเยอะๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ก็สิ่งที่เห็นชัดเลยคือจะมีขยะ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
อืม
พวกบรรจุภัณฑ์ของอาหารต่างๆหรือว่าเครื่องดื่มอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็บอกเลยว่ามันค่อนข้างเป็น
เยอะมาก
ภาระเลยสำหรับคนที่เก็บ
อืม
แต่ว่า
ครับ
ปีนี้ครับประเทศไทยเราก็จะให้เห็นว่ากีฬาแล้วก็สิ่งแวดล้อมมันสามารถเดินไปพร้อมกันได้ครับ
ไปด้วยกัน
ใช
ครับ
่
เรียกได้ว่าจะมีการเริ่มต้นแยกตั้งแต่เริ่มต้นเลยถูกไหมคะ
ครับเรียกได้ว่าทุกคนจะได้
ใช่ครับผม
ใช่
รับขยะหนึ่งถุงครับถุงขยะหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
ถุงครับ
เรียกว่าทุกคนจะต้องแยกแล้วก็จะมีจุด
ใช่ครับ
ต่างๆภายในงานถูกต้องไหม
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะมีโอกาสได้เห็นหนุ่มๆในประเภทกีฬาต่างๆที่จะไปร่วมจอยหรือเปล่าหมายถึงว่าไปทำกิจกรรมในการแยก
อันนี้ต้อง
ผมว่าน่าจะได้เห็น
ใช่
น่าน่าจะได้เห็นครับ
อยากให้ติดตามไหมอยากให้ติดตาม
อ่า งั้นฝากทุกคนดีกว่าว่าให้แบบว่าเออเกี่ยวกับกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็การแยกขยะด้วยค่ะ
ครับ ครับ
อ่ะ
ครับผมก็ผมเกริ่นให้ก่อนเลยเผื่อพี่ๆมีคนอยากพูดใจจะขาด
ครับผมเออเออเออ
ครับก็
ครับผม
การแยกขยะครับมันเป็นสิ่งที่ทุกคนมองข้ามไปดีกว่า
อืม
ครับ
จริงๆครับ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ใกล้ตัวเราเราอาจจะยินทุกคนพูดมาแบบแยกขยะด้วยนะถึงแม้มันมีถังขยะตั้งไว้อยู่ตรงหน้าเราสามสีอะ
อืม ครับ อืม
อือฮึ
อืม
แต่บางทีเราก็อาจจะมักง่ายที่แบบว่าอันนี้ทิ้งไปเถอะขยะเหมือนกัน
อืม เออใช่ อืม
ซึ่งยอมรับว่าหลงก็เคยเป็นเหมือนกันแต่พอ
ครับผม
โตขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าเอ่อสิ่งแวดล้อมมันค่อนข้างสำคัญกับเรามากๆ
อืมครับ
ถ้าเราไม่รักสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมก็คงไม่รักเราเหมือนกันผมคิดอย่างนี้ครับก็มันเป็นการเบี่ยงองศาของการทิ้งขยะเฉยๆครับถังขยะอยู่ตั้งอยู่สามอันเนาะก็มีทั้งซ้าย
ครับผม อืม เลือกสีได้
เลือกสีได้ถ้าเบี่ยงแค่เบี่ยงนิดหน่อยเริ่มง่ายๆเลยครับกับการแยกขยะครับผม
ครับ อืม ครับ
อ่ะ
อืม
อย่างแรกเลยมีขยะต้องทิ้งด้วยครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะมีใครอยากฝากอะไร
ผมเสริมผมเสริมนิดนึงผม
ก็
อีกเออ
ครับ
เสริมนิดนึงก็มันมันมัน
กอสามแล้วกอที่
อ่ะ
เป็นเรื่องที่แบบว่าเหมือนเหมือนเป็นการปลูกฝังไปในตัว
สาม
ใช่
ครับ
นะฮะเพราะ
ครับ
ครับ
ว่ารุ่นคนต่อต่อไปต่อจากเราอะไรอย่างเงี้ยแบบเด็กๆน้องๆทุกคนไม่ว่าจะแบบคนที่โตแล้วหรือว่ากำลัง
อืม
อืม
เป็นเด็กอยู่อะไรประมาณนี้
อือฮึครับพี่
จะได้ปลูกฝั่งเขา
ใช่ครับ
อืม
ครับผม
นะ
อ่ะพี่ม่อน
ก็
โอ้ก็มาเลยได้พูดละ
<laughs> สิ่งเล็กๆที่พวกเราสามารถช่วยกันทำได้นะครับอย่างแรกเลยก็คือเก็บขยะให้ถูก
ครับ
อืม
ที่ถูกถุงนะครับผมเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่มันเล็กนะครับขยะพวกนี้สามารถนำไปรีไซเคิลแล้วก็ทำให้มันเกิดประโยชน์เกิดคุณค่าให้กับสังคมในรูปแบบใหม่ได้
อืม ครับ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็ถ้าพวกเราร่วมมือกันในแบบว่าในส่วนเล็กๆเนี่ยมันก็จะเป็นพลังมหาศาลทำให้โลกของเราน่าอยู่มากขึ้นครับ
ครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าน้องนิดมหาศาลนะ
อ่า
ใช่ภาษา
สุดท้ายผมขอฝากนิดนึงแล้วกันครับก็อยากฝากว่าจริงๆ
ครับพี่
SEA Game เอ่อ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ไม่ใช่เพียงแค่เป็นเกมการแข่งขันครับ
ครับ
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 ครับผม
แต่มันเป็นเกมที่ทุกคนจะมาชนะด้วยกันครับทั้งทางด้านกีฬาแล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมครับ
อืม ครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
อ่ะฝากหน่อยนะไหมลองท็อปฝากไหมฝากทุกคน
อันนี้นะ
ร่วมกับโครงการนี้นิดนึง
อ่า ก็อยากฝากไว้นิดนึงนะครับ หัวใจสำคัญของงานเลย หนึ่ง เอ สาม อาร์ ครับผม ก็คือ หนึ่ง avoid นะครับ แล้วก็ สาม อาร์ ก็คือ reduce reuse recycle ครับ อยากฝากทุกคนไว้นะครับว่าการแยกขยะมันไม่ใช่เรื่องยากครับ ก็อยากให้ทุกคนน่ะแยกขยะกันเยอะๆครับ เพราะว่ามันช่วยโลกได้จริงครับ
ครับผม
ครับ
อืม
อ่ะให้น้องอาร์มอ้อนหน่อยแบบช่วยกันแยกขยะเยอะๆเลยนะคะเลย
ครับ ครับจริงๆเหมือนพี่ๆทุกคนบอกเลยครับว่าการแยกขยะมันเป็นเรื่องง่ายใกล้ตัวมากเพราะแต่ก่อนอ่ะก็เหมือนพี่หลงเลยผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ
ครับ อืม
เจอขยะก็ทิ้งได้เลยไม่จำเป็น
ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันครับ
ครับผม <laughs> ไม่ไม่ไม่ทิ้งไว้คนเดียวก็จะเป็นว่า
ครับผมไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
อ่ะคือเราเจอขยะปุ๊บเออขยะกองไหนก็ได้
อืม
อ่า
ถังไหนก็ได้เราสามารถทิ้งได้เลยแต่จริงๆแล้วเราเปลี่ยนโลกด้วยมือเราได้โดยการเบี่ยงอีกเล็กน้อยฮะใช่
ครับผม
ใช่ครับผม
ครับก็ฝากทุกคนนะครับทิ้งขยะให้ลงถังให้ถูกถุงถูกที่ถูกทางด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมพวกเราก็ฝากด้วยนะครับเผื่ออาจจะได้เห็นพวกเรามีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาอะไรบ้างหรือเปล่า
อืม ครับ
ครับ
ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยครับ
ได้เลย
ฝากติดตามด้วย
ครับผม
ครับ
ครับ
อ่าโอเคเอามาอัปเดตผลงานหน่อยเห็นแบบล่าสุดค่ายประกาศแบบ
เดี๋ยวขอขอ
โอเคโอเคโอเค
ทุกทุกข่าวทุกข่าว
โอเค
ถือถือ
แป๊บโอเค
โอเคจ้า
โอเคมาอัปเดตผลงานหน่อยครับแบบว่าเห็นค่ายประกาศมาแล้วว่ายี่สิบเอ็ดนี้อาจจะมีการประกาศ
ครับ
line up อะไรอย่างเงี้ย
เตรียม on เตรียม on
ครับผมเกมออนครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ตื่นเต้นไหมคะ
ก็ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเราเองก็ยังไม่รู้ว่าเราจะมีผลงานอะไรให้ต่อหน้านี้ไหม
ใช่ใช่
ครับ
ถ้าถ้าเราพูดตอนนี้มันจะ spoil หรือเปล่า
อ่าไปดูกันวันที่
มันก็อาจจะ spoil ก็อยาก
ยี่สิบเอ็ด
ใช่
แหมแบบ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 เลย
ไม่แต่อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ย
และอีกอึดใจเดียวก็จะได้เห็น line up ของ
ใช่ครับ
เออ
งานกันแล้วใช่ฮะ
อ่าแบบจากซีรีส์ที่จบไปแบบกระแสตอบรับแต่ละคนก็คือแบบเป็นยังไงบ้าง feedback มาหน่อยสิ
ก็ส่วนตัวหลงนะครับ ก็ยังมีก็มีแฟนคลับใหม่ๆเข้ามาหาหลงเยอะมาก
ครับ
ก็ มีทั้งของหลงเองที่ยังอยู่ แล้วก็มีแฟนคลับน้องๆ
ครับ
แม่ๆน้องๆช่วย support ซึ่งกันและกันเป็นใน
ครับ
ครับ
ทีมรู้สึกว่ามันอบอุ่นมากๆเลย
ครับผม
ก็ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวทั้งตัวศิลปินกันเอง
ครับ
แล้วก็ทางด้านของแฟนคลับด้วยครับ
ครับผม
รู้สึกขอบคุณความอบอุ่นที่มอบให้พวกเรามากๆครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะพี่วันพี่พักเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็เอ่อต้องบอกว่าอย่างที่หลงพูดเลยครับ ไม่ไม่เพียงแต่แฟนคลับพวกเราที่คอย support แฟนคลับหลงลี่แฟนคลับน้องอาร์มแฟนคลับท็อปคริสมอนครับ
อืม
ครับ
ก็เริ่มที่จะแบบว่าเข้ามา support เราแล้วก็ให้กำลังใจเราครับ ก็จริง ๆ มันเป็น จุดเริ่มต้นที่อบอุ่นมากๆ แบบหลงบอกเลยฮะ แล้วก็ก็ดีใจที่ทุกคนได้รู้จักนักแสดงทั้ง หก คนเลยครับเพิ่มมาก
ครับ
ครับ
ขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพี่ม่อน ตัวพัก
ครับ
ตัวอาร์ม ตัวหลง แล้วก็ตัวท็อปกับคริสมอนฮะ
ครับ
มีการรู้จักกันเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ
พวกเราดีใจแล้วก็จะพยายามทำให้เป็นที่รู้จักได้มากเพิ่มขึ้นต่อไปเรื่อยๆครับผม
ครับ
อ่ะพี่วันเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีครับแล้วก็
โอ้
<laughs> ยัง
แล้วเราก็ต้องแบบว่ามีความสุขครับแล้วก็หลังจากจบไปก็มีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็อย่างที่น้องบอกเลยว่ามีทั้งบ้านน้องหลงลีน้องอาร์มพัคคริสมอนท็อปนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยนะครับที่คอย
โอ้โอ้
support เราคอยให้กำลังใจพวกเราเสมอมานะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทางอินเตอร์ด้วยทางอเมริกัน่ด้วยทางเอ่อลาตินอเมริกันด้วยนะครับที่คอยส่งกำลังใจดีๆมาให้พวกเราเสมอนะครับขอบคุณมากครับ
ใช
ครับ
ครับผม
ครับ
โอ้ยขอคำตอบแบบไม่ลอกกันหน่อยได้ไหมเป็นยังไงน้องอาร์มกับซีรีส์เรื่องแรก
โอ้โหก็ซีรีส์เรื่องแรกจริงๆแล้วต้องต้องบอกว่าคือพอการเล่นซีรีส์เรื่องแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องแรกของตัวผมเองด้วยก็แน่นอนครับเราได้เจอกับแฟนคลับใหม่ๆมากมายเลยคือทุกคนน่ารักมากคือผมเป็นคนที่แต่ก่อนไม่มีแฟนคลับไม่มีคนรู้จักแต่ว่าวันนี้น้องมีคนรู้จักแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนในค่ายนะ DoctorsMine ด้วยในทีมด้วยครับที่คอยเป็นแรงผลักดันให้พวกเรา ได้ทำผลงานได้เต็มที่แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่เข้ามาสนับสนุนผมไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่าพี่ๆในทีมเลยก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
ครับผม
ครับก็ดูเป็นเรื่องแรกของน้องด้วยเนาะ
ครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องแรกก็พาไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นเลยครั้งนี้
อ่า
เออ
มันก็จะชื่นใจเลย
ใช่ครับก็เร็วนี้เราก็จะไปพบปะแฟนๆที่ญี่ปุ่นกันครับผม
ครับ
ใช่แล้วครับ
ครับผม
เตรียมตัวเตรียมตัวพร้อมแล้วใช่ไหม
ก็ฝึกภาษาญี่ปุ่นมาบ้างแล้วฮะ
อย่างสวัสดี
อ่า
อาริกาโตะ
ไม่ใช
แล้วขอบคุณ
่
เป็นมุกนะเป็นมุกอ่านะเป็นมุก
อันนี้มุก
ของจริง
เป็นมุก
ของจริง
เอาเอานี้ดีกว่าคู่นี้ดีกว่าน้อย
น้องอาร์มสวัสดี
อ้าวโอเค
น้อย
สวัสดีคืออะไรวะ
เออน้อยน้อยแต่ว่าน้อยแต่ว่าแฟนๆแอบจิ้นอยู่นะ
ไม่เอาผมอยาก
แค่แอบเหรอครับ
เอาแฟนๆจิ้นอยู่ยังไงสิ
อ่าจินอยู่
สวัสดีญี่ปุ่น
เอาเอาได้ครับก็
อายุอายุ
เอ้ยเราให้เพื่อนพูดเลยแย่งซีนเพื่อน
นิดนึงนะครับขอนิดนึง
ครับ
เอาเอาเลยครับเชิญครับ
ตรงกลางเลยไหม
เชิญครับ
ครับก็ดีใจมากๆครับแอบใจหายที่แบบซีรีส์จบไปแล้วเนาะแล้วก็ดีใจที่แฟนคลับทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ ก็อยากขอบคุณที่ support พวกเรามาตลอดครับ ไม่ปล่อยมือกันไปไหนเลย แล้วก็ดีใจที่ engage ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ หลังจากที่ซีรีส์จบไปก็ยังมีเพิ่มขึ้นมา
ครับครับ
ครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆครับ
ครับผม
คิดว่าไงคะ
ครับสำหรับผมก็ตั้งแต่ซีรีส์จบไปใช่ไหมฮะก็จะมีออกกองบ้าง แล้วผมก็รู้สึกใจหายรู้สึกคิดถึงกองซีรีส์ของพวกเราที่ที่กำลังเอ้ยที่ถ่ายเสร็จไปแล้ว
ครับ
ใช่ฮะมันเป็นแบบ
บรรยากาศ
บรรยากาศที่แบบว่ามันน่าคิดถึงอะมันแบบ
อบอุ่น
ใช่มันอบอุ่นมันแบบเหมือนพี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนแบบช่วยผลักกันดันแล้วก็แบบ enjoy ทุกคนแบบเข้าถึงง่าย คุยกันง่าย แล้วก็ที่สำคัญก็ขอบคุณแฟนคลับทุกทุกคนเลยที่แบบว่าช่วยช่วยกันดัน ช่วยกันแบบทำให้แบบ engage ของซีรีส์ของเราอ่ะขึ้นเยอะมากขึ้นครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปไปญี่ปุ่นด้วยเนอะอ่ะงั้นให้พี่หลงฝากละกันว่าเดี๋ยวแบบถ้าแฟนๆคนไหนอยากตามญี่ปุ่นก็ตามไม่ได้หรือว่าแบบใครที่ยังคิดถึง
อ่าครับผม
ก็ให้ดูเปิดดอกไม้วนไป
ได้ครับก็เราขอฝากไว้ก่อนเลยสำหรับใครที่เป็นสายดองไว้แล้วดูทีเดียว
อ่าถึงเวลาแล้วไหม
ถึงเวลาของพวกคุณแล้ว
ครับผม
กลับไปย้อนดูและสามารถแท็กพวกเราได้เหมือนเดิม
ครับผม
อยากมีซีนไหนชอบอะไรก็สามารถ mention ถึงเราได้เสมอ
ครับ
ผมก็ฝากผลงาน Doctor's Mine ของพวกเราไปด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะจบไปแล้ว
พวกเรายังอยู่
แต่พวกเรายังอยู่ครับผมแล้วก็พวกเราก็จะไปที่ญี่ปุ่นกันครับพี่พั
เออ ครับผมครับ พวกเรานะฮะจะมี fan meeting in Japan นะครับผมในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็จริงๆเราเปิด สอง รอบเลยนะฮะ แล้วก็บัตรนะครับ ขายที่ Live Pocket นะครับผมก็สามารถไปจับจองกันได้สำหรับบัตรตอนนี้ฮะ
สำหรับใครอยากไปญี่ปุ่นกับพวกเรา
อ่า
นี่
ตอนนั้นเขาบอกว่าอุณหภูมิกำลังสวยเลยนะ
กำลังดี
นี่แอบไปเปิดมา
เป็นไงพี่
สิบเจ็ด องศา
ว้ายหนาวเชียว
กำลังหนาวกำลังคึกครื้นเลย
แบบพอดีพอดี
ครับผม
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่หนาวเกิน
ครับ ครับ ก็ไปอยู่บรรยากาศหนาวๆกับพวกเรา Doctor's Mine ได้ที่ Japan ครับผม
ครับผม
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเออไม่ผมรู้นะแต่ผมลืมไปแล้วอ่ะสวัสดี
เอออะไรวะ
ภาพนิ่ง
อะไรก็โต
อาริกาโตขอบคุณอาริกาโต
โอไฮโยเซมา
เออใช่
โอไฮโย
กล้องแดงนะ ภาพนิ่งนะหนึ่งสองสามโอเคจ้ะ
ตอนนี้ต่อนะครับหนึ่งสองสามครับนี่ครับ
ขอกล้องนี้ต่อนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสามครับผมขอบคุณครับ
มือถือฝั่งนี้นะคะ อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะหนึ่งสอง
ได้ได้ไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
ต้องการอะไรจากคุณ
ครับ ขอบคุณครับ
โอไฮโยมันเหมือนสวัสดีตอนเช้า
ขอบคุณนะพี่
โอไฮโยเซมา
มันต้องแบบนี้แหละ
ไม่มันสวัสดีนี่แหละ
บุกัวบุกัวไม่ใช่โหลこんにちは
こんにちは มันแปลว่าสวัสดี
โอไฮโอตอนเช้า
โอไฮโอ